กฎหมายวีซ่าใหม่ในญี่ปุ่น ทุนขั้นต่ำวีซ่าธุรกิจเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่า ต้องมีคุณสมบัติจบปริญญาโท และวีซ่าทำงานล่ะ จะยากขึ้นหรือไม่ คนไทยในญี่ปุ่นนะคะ ฟังทางนี้เลยตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป วีซ่าธุรกิจเนี่ยจะยากเพิ่มขึ้นมากๆ ใครที่กำลังมีแผนจะเปิดบริษัทในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เฝ้าระวังและข้อสังเกตตรงนี้ให้ดี ก็คือจากเดิมนะคะ ทุนจดทะเบียนเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ล้านเยน ซึ่งปัจจุบันตอนนี้จะต้องมี 30 ล้านเยน ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่า และทำไมรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเข้มงวดขึ้น นั่นเพราะว่าหลายคนนะคะได้เข้ามาทำการเปิดบริษัทปลอม เพื่อขอวีซ่าโดยที่ไม่ได้ทำธุรกิจจริงๆ รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ จึงออกกฎหมายใหม่ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยก็คือปริญญาโท และมีประสบการณ์บริหารอย่างน้อยถึง 3 ปี ถึงจะมีสิทธิ์ขอวีซ่าธุรกิจนี้ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีคนเรียกร้องให้เข้มงวดกับวีซ่าทำงานอีกด้วย โดยอ้างว่าเพื่อป้องกันการเข้ามาทำงานพิเศษที่ผิดกฎหมาย และสิ่งสำคัญนะคะ คือวีซ่าธุรกิจประเภทอื่นๆเนี่ยจะได้รับผลกระทบไปด้วยหรือไม่ และอนาคตของคนไทยที่เข้ามาทำงานในญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายใหม่เหล่านี้ของรัฐบาลญี่ปุ่น แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ค่ะ